ขายที่นา เนื้อที่ สิบสอง ไร่ 2 งาน 45 ตารางวา อยู่ในเขตอำเภอหันคา จังหวัดชัยนาท ขายยกแปลงไม่แบ่งนะคะ ห่างจากเส้น สามสี่ศูนย์ สุพรรณชัยนาทประมาณ สองร้อยห้าสิบ เมตร การคมนาคมสะดวกด้านหน้า ติดถนนลาดยางเป็นเส้นหลักของหมู่บ้าน หน้ากว้างติดถนนประมาณ หกสิบหก เมตรไฟฟ้าผ่านหน้าแปลงที่ดินเลย ประปาหมู่บ้านอยู่ติดกับแปลงที่ดินเลย ปัจจุบันเจ้าของให้เช่าทำนาน้ำไม่ท่วมใกล้ๆที่ดิน แปลงนี้มีร้านอาหารชื่อดังตั้งอยู่ทำเล เหมาะสำหรับปลูกบ้านพักอาศัยทำกิจการร้านค้าปลูกป่า ทำไร่นาสวนเกษตรที่ดินสวยๆทำเลดี แบบนี้หายากแล้วนะคะ ขายไร่ละ ห้าแสน บาท ราคามาจากเจ้าของโดยตรง สนใจติดต่อสอบถาม ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก สี่ สอง สาม หก หนึ่ง เบอร์นี้มีไลน์ด้วยนะคะ จะซื้อจะขายบ้านที่ดินติดต่อมาได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทางเพจและช่อง YouTube ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ